เอาครับก็สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องเสี่ยหนมรถป๋องครับ วันนี้เรามาดูภายในกันบ้างภายนอกวันนี้ไม่มีคนถ่ายให้นะครับก็สวัสดีไปยังพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับขอบคุณที่ติดตามกันมา เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวผมจะพยายามอัพคลิปให้ชมนะครับ วันนี้เราก็อยู่หน้างานเดิมครับแปลง50ไร่ครับ ช่วงนี้กำลังถมปรับพื้นที่กันอยู่ครับ ต้องสวัสดีไปยังพี่น้องทุกท่านเลยนะครับสวัสดี ไปยังทุกทีมงานทุกๆสังกัดครับที่อื่นเป็นไงกันบ้างครับฝนตกกันไหม ก็วันนี้เรามาอยู่กันภายในYANMARครับเจ้าYANMARน้องใหม่ครับน้องใหม่ เดี๋ยววันไหนจะพา วันไหนเลิกกันเร็วเดี๋ยววันไหนจะพาไปดูคันนู้นทำไอ้นี่หน่อย ยกกระป๋องทุเรียนครับอีกคันหนึ่งย้ายไปอยู่อีกหน้างานหนึ่งครับ ตอนนี้ก็เอาคันนี้ตักดินไป ปรับพื้นที่รอคันนู้นมาแล้วก็ เสร็จปุ๊บจะได้เดินระบบน้ำ แล้วก็เหลือขุดบ่อ ขุดบ่อน่าจะเป็นช่วงหน้าแล้งครับ ไม่แน่ถ้าเราได้บ่อเราอาจจะมีน้องใหม่เพิ่มอีกคันนึง เราดูกันไปเรื่อยๆครับ ถ่ายภายในให้ดูครับวันนี้ ภายนอกลงไม่ไหวร้อนไม่มีขากล้องด้วย รอคนติดตามถึงสัก 1,000 ก่อนเดี๋ยวซื้อขากล้องเลยอัพคลิปให้ดูทุกวันเลย ลูกรังมันก็จะออกหินๆหน่อยนะครับวันนี้ แล้วครับปักโท เอาครับเดี๋ยวต่อไปรอนวลผ่องครับเดี๋ยวถ่ายนวลผ่องให้ดู แต่ดีเมื่อกี้ลืมกดถ่ายให้ดูครับ ตักจะเต็มแล้ววันนี้เจ้าดูโช150ครับ ซีรีส์3 เอกเปิด หรือเรียกอย่างเจ้านวลผ่องนะครับบางมอสเขาตั้งชื่อไว้นวลผ่อง เอาใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม ช่อง Facebook เสี่ยหนมใจมันรักมักโคยครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่องเสี่ยหนมรถป๋องครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกยอดดูด้วยนะครับก็วันนี้ก็สวัสดีครับ